สวัสดีค่ะ เฟิร์สจากบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize นะคะ แล้ววันนี้ค่ะ เฟิร์สพามาอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะเรามาทำการพ่น PU โฟมใส่ใต้หลังคานะคะ เป็นหลังคาห้องเก็บของและห้องออกกำลังกายนั่นเองค่ะ และการทำงานในวันนี้นะคะ จะยากง่ายแค่ไหนเราไปติดตามรับชมพร้อมกันด้านในเลยค่ะ ค่ะและขั้นตอนแรกนะคะ ทีมงานของเราค่ะจะเริ่มทำการโปรเทคพื้นที่โดยรอบนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ละอองโฟมนะคะ ไปติดส่วนต่างๆของตัวอาคารที่ไม่ต้องการให้โดนโฟมนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะทีมงานของเราก็กำลังเริ่มทำการพ่น พี ยู โฟมกันแล้วนะคะ และข้อดีของการพ่น พี ยู โฟมนะคะ จะช่วยลดความร้อนใต้หลังคา ป้องกันการรั่วซึมนะคะ พี ยู โฟมของเรานะคะ ผสมสารกันไฟถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไม่ลามไฟแน่นอนค่ะ และยังมีอายุการใช้งานมากกว่า สิบ ปีอีกด้วยนะคะ และนี่ก็คือประโยชน์ของการพ่น พี ยู โฟมในวันนี้นั่นเองค่ะ ค่ะและเป็นไงบ้างคะกับผลงานของบริษัทเรา ถ้าหากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจพ่น พี โฟมใต้หลังคาแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือโกดังนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะเฟิร์สจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้เฟิร์สและบริษัท เอ็น เอ็น ที Organize ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ